ช่อง Nantakit Diy สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เกี่ยวกับ การแปลงลูกปืนนะครับของพัดลมที่เป็นประเภทกะโหลกเหล็กนะครับกะโหลกเหล็กที่ เรียกว่ากะโหลกเหล็กปั๊มนะครับ หลักๆจะทำออกมามี2ยี่ห้อคือ ฮาตาริ กับมิตซูบิชินะครับ เป็นเหล็กปั๊มนะครับ ยางจะทำออกมา รูปทรงจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ชนิดยางเป็นซิลิโคนเหมือนกัน รุ่นนี้จะเป็นรหัส03นะครับใช้กับลูกปืน608นะครับ608 RS หรือ 608ZZ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะออกแบบมาให้เข้ากับรูปฝาด้านใน มีร่อง แล้วก็มีวงกลมนูนขึ้นมานะครับ ยางก็จะออกแบบมาให้เข้ากับรูปฝา เพื่อกัน ฝาที่เป็นหลุมเป็นวงนูนๆครับดันตลับลูกปืนให้หลุดติดแกนครับ รุ่นนี้จะเป็นฮาตาริ รุ่นใหม่ที่เป็นกะโหลกเหล็กนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ 14-18 นิ้วนะครับลูกปืนเบอร์608ยางรหัส RB03 ยางทนความร้อนได้250องศาซิลิโคนเกรดแท้นะครับ ไม่ใช่ยางสังเคราะห์ NBR ส่วน ชิ้นนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ ใช้กับยาง อีกรุ่นหนึ่งเป็น รหัส RB01 ก็เป็นเกรดซิลิโคน ทนความร้อน250องศาครับใช้ ร่วมกับลูกปืนเบอร์60628นะครับ เบอร์628 RS หรือ 628ZZ ใส่ด้วยกันได้นะครับ เพราะขนาดลูกปืนเท่ากัน ยางก็ออกแบบมาเหมือนกันกับฮาตาริ นะครับ จะ ดีไซน์ยางออกแบบยางด้านหลังนะครับให้เข้ากับ ร่อง หรือวงกลมที่นูนครับที่ปั๊มนูนของฝากะโหลก เพื่อป้องกันยางส่วนที่นูนนะครับดัน ลูกปืน ให้หลุดวิ่งออกมาตามแกนนะครับทำให้ตั้งศูนย์ยากนะครับ ก็ออกแบบมาให้เข้ากับร่อง ก็จะเข้าร่องพอดีนะครับไม่ลื่นไถล รูปทรงจะไม่เหมือนกันนะครับ สองรุ่นนี้ บางท่านซื้อไปในเว็บ Shopee หรือ Lazada จะเข้าใจผิดนะครับ นำยางของ ฮาตาริไปใส่ กะโหลกมิตซูไม่ได้นะครับนี่ยางฮาตารินะครับ แต่จะไปใส่กะโหลกมิตซูนะครับ มันก็จะไม่ลงล็อกลงตัวนะครับ ล็อกฝาก็จะไม่แน่นนะครับ ฝาของมิตซูจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ มันลงไปปั๊บ ยางก็จะจมลงไปในฝานะครับ จริงๆมันต้องเป็นของมันรุ่นนี้นะครับ ของมิตซู บิชินะครับจะเป็นรุ่นนี้ RB01 รูปทรงจะแตกต่างขนาดจะแตกต่างกันนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับถ้าสั่งใน Shopee หรือ Lazada รหัส 01 มิตซูบิชิ 03 ฮาตารินะครับ 03 ใช้กับลูกปืน 608 RS หรือ ZZ 01 มิตซูบิชิใช้กับลูกปืน 628 RS หรือ ZZ ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นขบวนการขั้นตอนนะครับขบวนการขั้นตอนการ ล็อกฝา ผมเริ่มจาก ฮาตาริก่อนแล้วกันครับ ฮาตาริ เราจะใส่ลูกปืนนะครับลงไป ในยางลูกปืนเบอร์608นะครับจะเป็น RS ฝายางลงท้ายด้วยโค้ด RS นะครับ ถ้าเป็นฝาเหล็ก ZZ นะครับ เราจะใส่ลูกปืนลงไปในยางก่อนนะครับ แล้วจะมา ปรับแต่ง จัดขา นะครับ ถ้าเป็นฝาเก่านะครับ ฝาเก่าที่ถอดออกมาแล้วขายังสมบูรณ์ยังไม่หักครับ จัดแต่งขานะครับ จัดแต่งขาให้ได้เหมือนฝาใหม่แบบนี้นะครับให้ได้ฉาก ไม่มีคดมีงอนะครับ ให้ได้ฉากแบบนี้นะครับฉากเข้ากับขอบฝานะครับ ขอบฝาเนี่ย ให้ได้ฉากแบบนี้ ทุกขานะครับให้ตรง นะครับ วิธีล็อกนะครับก็ นำยาง กับลูกปืนนะครับ วางไปในฝานะครับ ให้เข้าล็อก วงกลมๆเนี่ยกับล็อกของยางครับ มันก็จะไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ <coughs> ใส่ฝาที่หลัง ห้ามนะครับห้ามใส่อย่างนี้นะครับ ห้ามใส่อย่างนี้แล้วก็ไปหา แล้วก็ไปทำการ พลิกหรือคว่ำยางเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยางก็จะไม่ได้ศูนย์นะครับ เวลาเราบีบเนี่ยบางทียางมันเคลื่อนครับ มันอาจจะเคลื่อนไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับโย วิธีใส่ที่ถูกต้องก็คือเอายางลงไปก่อนครับ แล้วก็ ฝาจะให้ล็อกง่ายๆนะครับ ผมแนะนำ ทดสอบนะครับ จากภายนอกก่อน เราเห็นว่าขาด้านไหนมันลงง่ายๆนะครับตำแหน่งของมัน ง่ายๆครับ แต่ต้องแต่งขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้ตรงให้ได้ฉาก อย่างที่ผมแจ้งไว้หลายๆคลิปแล้วก็ทำ มาร์กไว้ครับตำหนิ ขีดด้วยสีเมจิด้านนอกด้านในนะครับเพื่อให้ลงตรงตำแหน่งเดิมนะ นำยางลงไปก่อนนะครับแล้วก็ ฝาที่เราทำตำหนิไว้ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ ถูกต้องนะครับ ลำพังนะครับการล็อกฝาเราจะใช้ เพียงแค่นิ้วมือช่วยกดแล้วก็ทำการตอก พับขานะครับ ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ากำลังนิ้วเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ กด ฝาให้ได้แน่น นะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยคือเป็นน็อตแล้วก็แหวนครับ ช่วยล็อก ก่อนที่จะพับขานะครับ แล้วก็ควรจะมีท่อ PVC ครับ ลองก็กันน็อตไปกดส่วนนี้นะครับ ยุบเสียการทรงตัวเสียรูปเสียทรงนะครับทำให้ด้านในก็จะเสียศูนย์ไปด้วยนะครับ ท่อ PVC น่าจะขนาด จำไม่ผิดในคลิปผมเคยลงไว้นะครับน่าจะ3 หุ่นนะครับ3 หุ่นครึ่งประมาณนี้ครับ จัดระเบียบให้ดีนะครับ น็อตมันอาจจะ หมุนตามตัวเมียนะครับ เราก็ใช้ไขควงเพราะว่าตัวนี้ผม หาซื้อมาเป็นแฉกเป็นหัวแฉกละ ก็จับตัวเมียไว้นะครับแล้วใช้ไขควงนะครับ ไข ให้แหวนนะครับ กดฝาให้แน่นที่สุดนะครับ ให้แนบที่สุด ก่อนที่จะพับขา สำรวจให้มั่นใจนะครับ ทุกมุมทุกด้านครับขา ฝาจะต้องไม่ลอย จะต้องแน่น นะครับ วิธีพับนะครับ บางคนพับผิดวิธี คือ ตอก ตรงๆแบบนี้นะครับเพื่อให้ขามันพับ ถ้าตอกแบบนี้นะครับ ขามันจะถอยหรืองอย่น ไปโผล่อยู่ด้านในนะครับมันจะย่น ถอยออกมาแล้วมาโผล่ฝั่งนี้ ทำให้เวลาเราปลดล็อกน็อตตัวนี้นะครับ ฝาจะลอยด้วย ก็จะไม่แน่นนะครับ มองเหมือนแน่นแต่พอล็อกปั๊บไม่แน่นครับเพราะฝามันไม่สนิทวิธีที่ถูกต้องนะครับ ตอกด้านข้างนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาตลอด ที่โทรมาถามนะครับ ฝาไม่แน่นนะครับแต่ คุยกันบอกว่าแน่น แต่พอส่งภาพส่งวิดีโอมา ก็จะเห็นชัดนะครับว่าฝาไม่แน่นนะครับ พับนะครับตอก ด้านข้างนะครับเพื่อให้ ขา ไปชิดกับเหลี่ยมในนะครับ ชิดให้เหลี่ยมในแล้วก็ทำการพับนะครับ พับเดี๋ยวเรามาพับอีกทีนะครับเพราะว่ามันติดท่อ PVC ตอกเหมือนกันนะครับ ตอกให้ชิดกับเหลี่ยมในด้านข้างเคาะด้านข้างนะครับ แล้วก็เคาะ ทั้งแนวตรงนะครับ เคาะด้านข้าง ผมทำงานลำบากนะครับผมต้องมองจอด้วย มองไม่ค่อยเห็น ครับ เคาะด้านข้างนะครับแล้วก็ตอกแนวตรง ครับแล้วเรามาย้ำอีกทีหนึ่ง อาจจะติดท่อ PVC นะครับเดี๋ยวคลายออก การล็อกฝานี่เป็นการเริ่มต้นของการแปลงลูกปืนนะครับถ้าเราล็อก ฝา ยางลูกปืนไม่แน่นทุกอย่าง ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ จะมีปัญหาแน่นอนครับ เรามาย้ำอีกทีหนึ่ง ครับ ก็จะเห็นว่าฝานะครับ ขาจะไม่ดัน ลอยขึ้นมาจากด้านนอกนะครับ เพราะเราก่อนพับเนี่ยเราเคาะ ให้ไปชิดกับเหลี่ยมในนะครับ ต้องเคาะให้ชิด ทุกขานะครับ ถ้าเราตอก ตรงๆเพื่อบังคับให้มันพับเนี่ย ขามันจะถูกดันขึ้นมานะครับจาก ด้านนอก ดันขึ้นมาทำให้ฝาเนี่ย ลอยขึ้นมาด้วยครับเป็นบางมุมบางขา แต่เนี้ยตำแหน่งของลูกปืนมันก็จะผิดนะครับ มันก็จะไปดึงแกนออกไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับทำให้ศูนย์มันไม่ได้นะครับ หลักการการใส่นะครับเน้นเลยครับ การล็อกฝาต้องแน่นของพัดลมฮาตาริของ14 16 18 นิ้วนะครับที่เป็นกะโหลกเหล็กปั๊ม การล็อกฝา ต้องใช้วิธีนี้นะครับ มาดูขั้นตอนการ ล็อกฝาของ พัดลมมิตซูบิชินะครับการใส่ยาง รองแล้วก็ตลับลูกปืนนะครับ แล้วก็ล็อกฝา อย่างไงให้มันถูกวิธีนะครับ ฝาถ้าเป็นฝาเก่าก็ต้องมาทำการจัดขานะครับ ให้ได้ฉากให้ตรงนะครับ อันนี้ผมจัดระเบียบไว้แล้วนะครับ ให้ได้ฉากให้ตรงแบบนี้นะครับทุกขา ให้มันเหมือนฝาใหม่เลยยิ่งดีนะครับ แล้วนำฝา ไปทดสอบนะครับ ภายนอก ดูภายนอกนะครับ หาตำแหน่งที่มันลงง่ายๆครับลงง่ายๆ ทำตำหนิไว้นะครับทำตำหนิ ด้านนอกและด้านในก็ต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ เพื่อสะดวก และทำงานได้ไวขึ้นครับ ยางรุ่นนี้ RB01 นะครับใช้ลูกปืนเบอร์ 628 RS นะครับ RS ก็เป็นโค้ดของฝายาง ZZ เป็นโค้ดของฝาเหล็กนะครับ ใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ขนาดเท่ากัน รุ่นนี้เราจะไม่นำยางลงไปในฝาแบบนี้นะครับเหมือนของฮาตาริ แต่เราจะ นำยางลงไปในฝาแบบนี้ก่อน กด ไล่นะครับให้แน่นให้ลงให้สุดนะครับ แล้วจึงนำไป ประกอบลงฝาในตำแหน่งที่เราทำตำหนิ ที่ขีดสีเมจิกไว้นะครับ แล้วก็กดเล็กน้อยใช้ น็อตแล้วก็แหวนนะครับ ร้อยลงไปในรู ลองได้พ่อ PVC กัน ส่วนของฝากะโหลกนะครับรูของ แกนมอเตอร์ตัวนี้ กดเสียรูปเสียทรงนะครับ ยุบลงไปเพราะว่าถูกกดด้วยแหวนที่แปะนะครับเราต้องมาลองป้องกันไว้ บางคนอาจจะคิดว่ามัน ยุ่งยากนะครับ มันทำไมต้องละเอียดขนาดนี้ ต้องมาจัดขาต้องมา ทดสอบขาฝาจากภายนอกทำตำหนิทำมากประกอบเลยได้ดีกว่า ถ้าทำได้แล้วมันจบมันก็โอเคนะครับผมก็ยอมรับตรงนั้น แต่ถ้าไม่จบนะครับคุณก็ต้องกลับมาย้อนว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ อันดับแรกเนี่ยถ้าประกอบล็อกฝาไม่แน่นครับ ทุกอย่างทำงานมีปัญหาหมดครับ ถึงจะหมุน ก็มีเสียงนะครับ บางครั้งอาจจะถึงขั้นไม่หมุนเลยก็คือมีแต่เสียงคางครับ เสียงคางออกมาจาก คอยทองแดงนะเพราะว่ามัน เกิดจากสนามแม่เหล็กนะครับ มีความถี่สนามแม่เหล็กก็จะคาง ตืดๆนะครับออกมา น็อตนี้ผมขายในร้านผมก็ไป หามาแบบมีหัวแฉกนะครับเพื่อให้ ใช้ไขควงไขนะครับจับตัวเมียด้านนอกนะครับ ล็อกแล้วก็ ใช้ไขควงครับช่วยให้งานง่ายขึ้นเมื่อก่อนใช้เป็นหัวเหลี่ยมนะครับมันจะ จับยากเพราะว่าประแจลงถ้าไม่ใช่บล็อกนะครับตัวทีก็จะลง ไปไขไปจับยากถ้าเป็นคีมล็อกก็ยังยากอยู่นะเป็น คีมปากจิ้งจกหรือคีมล็อกนะครับก็ วันนี้ก็ เอามาจำหน่ายให้ มันง่ายขึ้นครับ หลักการเดียวกันครับกับฮาตาริ นะครับ หลักการพับการล็อก เหมือนกันครับ เคาะนะครับ เคาะด้านข้างเพื่อให้ขาไปชิดเหลี่ยมใน ผมเข้าใจนะครับเหลี่ยมใน เคาะแบบนี้นะครับเคาะ ห้ามตอกแบบนี้เพื่อจะบังคับให้มันพับนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า ขานะครับมันจะย่นนะครับถอย ยู่ ถอยออกมา จากด้านนอกมาด้านหลังนะครับโดยที่เราไม่เห็น ถ้าคนไม่ละเอียดก็ ถือว่าพับแล้วก็ประกอบนะครับแล้วก็จะมีปัญหาตามมาแน่นอนครับ ที่ถูกต้องนะครับต้องพับ เคาะด้านข้างนะครับ ให้ชิดเหลี่ยมในแล้วก็ตอก นะครับ เคาะ แล้วก็ตอกนะครับ เคาะด้านข้าง ตอกแนวตรงนะครับเคาะให้ชิด มันจะได้รัด ฝาให้ได้แน่นขึ้นครับ แล้วถ้าอยากให้มันแน่นนะครับจะใช้ กาวล็อกเกลียวก็ได้นะครับมาหยอดอีกทีหนึ่งเพราะหลายๆท่านเนี่ย จะพลาดตอนที่ ประกอบเสร็จแล้วแล้วมาใส่ แกน พัดลมใส่สลักแกนพัดลมนะครับ เพื่อจะใส่ใบพัดนะครับในการทดสอบ ก็ต้องหาอะไรมาหนุนแกนครับหนุนแกนรองแกน เพราะตอนจังหวะเราตอกเนี่ยเราไม่รู้น้ำหนักมือเราลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แกนจะไปกดลูกปืนครับกดลูกปืนกดยางแล้วก็กดฝานะครับ กดฝาก็คือกดด้านล่างของฝานะครับกดด้านล่าง ทำให้ดึงขาด้านบนนะครับ ขาด้านบนที่มีสีนะครับ ถอนออกไปนะครับทำให้ขาตัวเนี้ย จะเพเยอนะครับเพเยอลอยขึ้นมา ทำให้ระดับลูกปืนเนี่ย จะเสียอาการ ทรงตัวนะครับเสียศูนย์เสียระดับไปด้วยนะครับ ก็จะมีอาการที่ตามมาคือ สตาร์ทมีแต่เสียงตืดแกนไม่หมุนนะครับ ผมฝากไว้นะครับถ้าล็อกฝาประกอบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ละเอียดแน่นและแม่นยำนะครับ ควร ระวังเรื่องของฝา ขาของตัวบนสุดนี่นะครับให้มาตรวจเช็คอีกทีตอนตอกสลักแกนใบพัดนะครับ งานออกมาจะไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของ ยางที่ใช้กับ พัดลม2รุ่นนี้นะครับที่เป็นกะโหลกเหล็กกะโหลกปั๊มนะครับมีมิตซูบิชิกับฮาตารินะครับ ใช้ยางอยู่2รุ่น RB 03 RB 01นะครับ รูปทรงไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเข้าใจผิดและสั่งผิดใน Shopee Lazada ไปใส่นะครับสลับกันนะครับ หลายท่านไปใส่สลับกันนะครับเราบอกว่า ใส่แล้วพัดลมไม่ทำงานนะครับ คือปัญหารายวันนะครับผมก็เลย ต้องทำรีวิวเพื่อให้เข้าใจ ในการใส่ยางของ พัดลมที่เป็นกะโหลกเหล็ก2รุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปนะครับ ก็หาเวลาว่างๆนะครับมา ทำคลิปเพื่อให้ช่างมือใหม่นะครับ อยากจะ แปลงลูกปืนของพัดลมที่ บ้านนะครับ ให้กลับมาใช้งานเหมือนเดิมนะโดยที่ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่นะครับบางคนเปลี่ยนบูชแล้วมันไม่จบนะครับก็อยากจะ แบบว่าทดลองใช้ลูกปืนดูมั่งอะไรครับก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าจะบอกว่า ยากมันก็ยากนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จุดนะยังไม่เข้าใจนะครับ งานแปลงลูกปืน หนึ่งนะครับ จะต้อง ล็อกฝาให้แน่นนะสำหรับกะโหลก มิตซูบิชิแล้วก็ฮาตาริที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ1อันดับ1นะครับ ต้องล็อกฝาให้แน่นนะครับตรวจสอบขาให้ดี นะครับอันดับที่2นะครับแกนจะต้องไม่สึกแล้วก็ไม่หลวมรูเพลาลูกปืนนะครับ จะต้องกระชับแน่นนะครับป้องกันการฟรี นะครับ ก็คือโดยการทดสอบ สวมแกนกับเพลาลูกปืนนะครับ แล้วทิ้งทุ่นทางแนวดิ่งและเขย่านะครับ เขย่า จะต้อง ไม่ไหลล่วงหลุดนะครับถ้าไหลล่วงหลุดจะถือว่า งานแปลงลูกปืนถ้าฝืนใช้ไปจะมีปัญหาและไม่สำเร็จแน่นอนครับเพราะมันจะมีจังหวะที่เพลากับแกนไม่เกาะนะครับมันจะมีฟรีนะครับ มันก็จะมีผลเรื่องของเสียงถึงจะสตาร์ทหมุนได้นะครับมันก็จะมีเสียง แทรกซ้อนแทรกมากับเสียงลมนะครับ วิธีแก้นะบ้านๆก็คือใช้คีม จับแกนนะครับจับแกนแล้วก็ตอกคีมล็อกนะครับให้ ฟันของคีมเนี่ย ไปกดไปบีบแกนให้มันมีร่องนะให้บวมขึ้น แล้วเราก็มา ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์พันเพื่อให้กระชับ กับตลับลูกปืนอีกทีหนึ่ง นะครับไม่ให้หลวมเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ให้แน่นถึงขั้นจะต้องตอกนะครับ ครับอันดับที่2นะครับ ถ้าเป็นอันดับที่3ก็คือการลองเสริมแหวนตั้งระยะนะครับ จะต้องลำดับการใช้แหวนให้ถูกวิธีนะครับ คือถ้าจะสวมเพิ่มระยะนะครับก็คือใช้แหวนอะไรก็ได้ไมล่าไฟเบอร์ไนลอนไฟเบอร์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นปลอกนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกือกม้าหมดแล้วรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ควรเช็คเกือกม้าด้วยนะครับไม่ให้หลวมไม่ให้สั่นนะครับ ไม่โยกคอนจนสั่นเวลาพัดลมหมุนมันก็จะมีเสียง เขย่าเสียงสั่นของแหวนนะครับแทรกมาด้วยบางคนอาจจะหาเหตุไม่เจอนะครับ ก็คือให้ฝากเรื่องเช็คแหวนด้วยแล้วก็เรื่องของแหวนลำดับแหวนนะครับ สำคัญที่สุดหน้าเพลาลูกปืนครับจะต้องเป็นแหวนไมล่าเพราะมันลื่นนะครับ แล้วก็ต้อง ลองเสริมตั้งศูนย์ให้ดีนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังปรับระยะของทุ่นให้อยู่ใน center นะครับ แหวน จะต้องเสริมให้ดันถึงหน้าลูกปืน คือวิธีการดึงดันอย่างเดียว มันอาจจะไม่ขยับนะครับ ก็จะถือว่าเฮ้ยมันไม่รุนแล้วแต่ว่า ผม ก็คือจะมาบอกเทคนิคว่าวิธีการดึงดันอย่างเดียวเนี่ยมันใช้กับงานแปลงลูกปืนไม่ได้นะครับ มันต้องใช้วิธีการเช็ค ในการปั่นนะครับปั่นแกน ให้หมุนให้ฝืดอยู่ ประมาณสัก 4-5 รอบนะครับอย่าปล่อยให้ลื่นเหมือนบูทนะครับ ปล่อยให้ลื่นแบบบูทไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะมีเรื่อง ของแหวนเนี่ยที่มันยังไม่ถึงหน้าลูกปืนเนี่ยมันจะสั่นนะครับมันก็จะมีเสียง ในระยะแกปของแหวนกับ หน้าเพลานะครับ ก็คือ ถ้าหลวม ปล่อยให้หลวมจนแกนลื่นนะครับมันก็จะมีปัญหาตามมาเราควรจะ ใส่รองแหวนไมล่าให้แน่นนะครับโดยการเช็คด้วยวิธีการปั่นแกนครับอย่าให้ลื่นนะครับ ให้มีความฝืดหน่วงอยู่ประมาณ 4-5 รอบเพราะเดี๋ยวเราประกอบใส่ใบพัดไปเนี่ยมันจะลื่นของมันเองนะครับที่ผมทดสอบมา ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับงานแปลงลูกปืนนะครับช่อง Nantakit Diy นะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ